ใส่งามครับโอ้โหใส่งามใส่
ใส่
ไงครับผมนี่ครับผมสวยงามสวยงามนี่โตยังไงครับผม
ใส่ไง
สวัสดีครับผมครับช่องทศกัณฐ์ channel ครับผมหากินแบบบ้านๆสไตล์ทศกัณฐ์ครับผม อ่ะมือนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งครับเฮาสิมาหาล่าหนูครับผม ล่าหนู นี่ครับล่าหนู สถานที่ก็เกี่ยวเขาแล้วครับผมมือนี้เดี๋ยวเฮาสิมาหาไซหนูครับผมเนี่ยตามฤดูกาลครับฤดูกาลนี่ก็ฤดูกาลหาหนู เฮาก็ต้องหาตามฤดูกาลไป ไปเบิ่งวิธีการใส่กันนะผม นี่ครับ ไม้หญ้าคาเฮาครับ ไม้หญ้าคาไม้หญ้าคา นี่ครับผม บ่วงกระชิวประมาณนี้ประมาณนี้นี่เห็นปะ ประมาณนี้ครับนี่ นี่ครับประมาณนี้ ครับผมเนี่ย นี่ใส่ลงไปครับผมปลาหญ้าคานี่ทางคือจังสีเที่ยวนี่แหละผมเบิ้งเนี่ยเบิ้งเป็นคือจังแบบ จะดินแกนนะจังน้อยพี่น้อง โอ้โหดินแกนเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไม้ไปครับผมอย่าลืม ไปหาต่อไปครับผม ห้อยมันกัดหญ้าครับ ห้อยมันกัดกอไม้ นี่ ครับ นี่ครับห้อยมันกัดกอไม้ กอหญ้าเขาก็จะปักไว้นี่เลย ปีไหนปักลงไปครับ นี่ครับประมาณนี้ ปักไว้นี่ครับ เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาถามเบิ่งกันตอนแรกครับผม ว่าสิมีโตมีแต้มให้เฮาบ่เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปก่อนครับผมเจอกันตอนแรกครับ สวัสดีตอนแรกครับผม นะมาเบิ่งกันครับผมหลังจากที่เฮาใส่ไว้ตอนแรกว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
บ่ถือครับบ่ถือ
เหยียบทางมันหรอ
เหยียบทางหนู โอ้มันเลียนไปทางนี้เลย โอ้ โอ้ยางมึง เขาเกี่ยวมือเนาะ
อุ้ยเอาหู
โอ้ถือบ่วงมาแล้วพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้ โห
แหกมันแหกมัน
แหกมันครับ โอ้ โหโอ้ย โอ้โหใส่งามครับโอ้โหใส่งามใส่งามหมานหมานหมานครับ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้แต้มแรกครับผมของยามแรงหมาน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 เว้ย ไปกันต่อครับผม ฮะ หนูครับพี่น้อง หนูหนูหนูแหลดกันโอ้ยหนูหนูหนู โอ้ โอ้แรงขึ้นแรงขึ้น โอ้โห โอ้ย
ใส่
ใส่ไงครับผมโอ้โห โอ้ โห เห็นไหม นี่พี่น้อง แบบนี้นะ หมานนะผมหมาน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 นี่ เดี๋ยวมาก่อนมาก่อนพี่น้อง มากระสอบกัน เห็นปะ เสียบ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อครับ นี่ กันต่อครับผม แก้วมันจำ
แม่ดี อ้าว
เอาถึงหนูพี่น้องโอ้ถึงหนูถึงหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่โอ้ย โอ้มันเน่าเหรอ
ตัดเลยเนาะ
หาเลยตัดเลยตัดเลย เดี๋ยวเปิดสอบนะเปิดสอบนะ โอ้ยแก้มครับผมหมานหมานหมาน ไปต่อครับผม โอ้แม่งก็หลาย แม่งหลายแม่งหลาย
อ๋อทีดีครับ
เอ้าโอ้ยถึงรู้พี่น้องโอ้ยอีกแต้มครับผมอีกแต้มครับผมนี่ นี่นี่นี่ โอ้แล้วกันแล้วกัน โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ของงาดิงาค่ากันของดี
ติดสอนเลยวะ
ติดซ่อนหลังกับซ่อนหลัง
เปิดสมบ่
นี่ครับผมอีกแต้มครับเอาย้อนลงเลยสิปลด เกือบมันก่อสอบตัวนี้ก็จะขึ้น
เกือบบ่ได้กิน
เกือบบ่ได้กิน มันก่อสอบกูได้พี่น้อง ไปกันต่อครับผม ไปต่อครับผม
อยู่มูหนุ่ยปุ้ย โอ้โอ้พี่ โอ้ตาย
เอ้าถึงหนูพี่น้อง
ตายบ่โอ้บ่ตาย
โอ้บ่ตายบ่ตายบ่ตายโอ้โหโอ้ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่โอ้ตัวสวยงามสวยงาม โอ้
ตัดบ่
ตายเลยตายเลย โอ้โห อีกแต้มครับผมอีกแต้มครับผม เอาหมาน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  ตัดออกครับ เพื่อใส่ลวดไปต่อครับผม
โอเคครับผม แรงนี่ครับ5 แต้มครับผม5 แต้ม เดี๋ยวเบิ่งอีกมื้อเช้าครับว่าที่มีโต มีแต้มเพิ่มอีกบ่ เจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม ไปเฮาเบิ่งกันครับรอบเช้า ว่าจะมีโตมีแต้มเพิ่มบ่ บรรยากาศตอนเช้าครับผม พอดีกำลังจะขึ้นครับ ไปเบิ่งกันครับผม
เอ้าหนูถือพระพี่น้อง หนูถือ เหรียญ เป็นไงวะ เดี๋ยวถุงมาดิ โอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวยังไงครับ โอ้ โอ้ เป็นไงครับผม ลองเดี๋ยวเว้ย โอ้ ตัวยังไงครับผมโอ้
รอบเช้ารอบเช้า
รอบเช้าครับผม ไม่มีถุงครับ
<laughs> บ่มี
อ่ะเดี๋ยวขอหยัด
ลืมเอาสอบใส่มา
<laughs> ลืมมาครับเดี๋ยวขอหยัดปิดแป๊บนึงครับโอ้ยนี่ตัวยังไงครับผม ไปต่อครับผม
อย่าตีอีกแล้ว
หุ้ยอย่าตีอย่าตีพี่น้องอย่าตีแล้วหุ้ยหุ้ย้
โอ ยถือหนูอีกแล้ว
โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้ใส่งามครับใส่งามใส่งามครับนี่ ใส่งามครับผม
มาแล้วแต้มสองตอนเช้า
อีกแต้มสองครับตอนเช้าครับแต้มสองตอนเช้า ขอหยัดครับปิดแป๊บหนึ่ง ไปต่อครับ โอ้ยมาเที่ยวต่ำครับโอ้ต่ำ เอ้า บ่วงว่าเห็นพี่น้อง บ่วงว่าเห็น นี่ใช่ไหมนี่ อ๋อพี่บ่วงอุ้ย โอ้พี่ เอ้า เอ้า หนูวะพี่น้องหนูพี่น้องหนูนี่โอ้หนู หนูแล้วโอ้นี่ครับ หนูนี่โอ้อีกแต้มครับผมอีกแต้มครับโอ้ นี่โอ้ยโอ้ย กัด เกือบกัดหนา นี่อีกแต้มครับผมอีกแต้มครับ ไปต่อครับ นี่ครับ เอาพ่อติดพะนะพี่น้องไปเบิ่งพ่อไปเบิ่งพ่อ ไป พี่น้องแลนอย่างเดียวกับช่วงนี้ นี่ผมเอาไป โอ้ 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 เฮ้ยโอ้โหตรงงามครับตรงงามตรงงาม โอ้ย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 อีกแต้มครับผม นี่ก็ติดนี่ เดี๋ยวมันกัดหนาคอย เอามาใส่กล่องที่ขาวก็ <laughs> ลบเกือบว่าทัน
เฮ้ยสวบ เร็วจังหยัง
อีกแต้มครับผมเอา เดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผม เศร้านี่สี่แต้มครับผมหนูไงครับกับบ่วงสิ่งครับบ่วงสิ่งนี่
4 แต้มครับ รวมกับเมื่อคืน 5 แต้มเป็น9 แต้มครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ EP นี้ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งครับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปหน้าเฮาสิเพจอีหยังไปล่าหนูดงใดฝากติดตามชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ